Creative Cultural District ตรอกก๊วน เมืองเก่าชลบุรี เมืองบางปะสร้อย หรือย่านเมืองเก่าชลบุรี เคยเป็นเมืองท่าริมทะเลที่รุ่งเรืองในอดีต ที่นี่คือเบ้าหลอมแห่งพหุวัฒนธรรม อันมีอัตลักษณ์เฉพาะตัว แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมืองก็แอบหลบอยู่ในเงา ผู้คนอาจลืมหรือเดินผ่านไปโดยไม่รู้ทันว่าคุณค่าลึกซึ้งของเมืองนี้ยังไม่เคยจางหายไปไหน ในตรอกสายเล็กๆ ที่ชื่อว่าตรอกก๊วน เราพบหัวใจของชุมชนที่ยังเต้นอยู่ เต็มไปด้วยเรื่องเล่า อัตลักษณ์ และพลังที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ ตรอกก๊วนอยู่ไม่ไกลจากศูนย์เศรษฐกิจเดิมของเมืองเก่าชลบุรี พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นฟันเฟืองของการค้าขายทางทะเลตะวันออก วัฒนธรรมจีนและไทยหลอมรวมอยู่ด้วยกันในทุกจังหวะชีวิต แต่วันนี้เราไม่ได้หยุดมองแค่อดีต เรากำลังถามว่าพื้นที่ตรงนี้จะกลับมามีชีวิตได้อย่างไร ภายใต้บริบทใหม่ของเมืองสร้างสรรค์ จากการลงพื้นที่เราเห็นชัดว่าตรอกก๊วนไม่ใช่แค่พื้นที่ประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นบ้านของลูกหลานชาวจีนโพ้นทะเล ที่ถ่ายทอดวัฒนธรรมและปรับตัวกับยุคสมัยได้อย่างกลมกลืน พลังของผู้คนที่ยังหวงแหนรากเหง้าของตน ศักยภาพของพื้นที่ที่เปิดรับการปรับใช้และความร่วมมือของชุมชน ภาคธุรกิจ และภาครัฐได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เราขับเคลื่อนพื้นที่ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ โดยเฉพาะจากคนรุ่นใหม่ ที่กลับมาเล่าเรื่องเมืองของตนเอง ผ่านงานวิจัย นิทรรศการ และกิจกรรมศิลปะ เกิดการตื่นตัว เกิดแรงบันดาลใจ เชื่อมโยงผู้คน เทศบาลเมืองชลบุรีก็ร่วมสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเชิงนโยบายและการประสานงาน นี่ไม่ใช่แค่โครงการทดลอง แต่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง วันนี้ตรอกก๊วนมีองค์ประกอบพร้อมสำหรับการพัฒนาเป็น Creative Cultural District มีอัตลักษณ์วัฒนธรรมที่ชัด มีชุมชนเข้มแข็ง มีเครือข่ายความร่วมมือ มีกิจกรรมที่เห็นผลจริง ทั้งหมดนี้หลอมรวมเป็นข้อเสนอสำคัญ ให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นต้นแบบเขตสร้างสรรค์ของภาคตะวันออก พร้อมการพัฒนาเป็น Creative Cultural District ที่นี่ไม่ใช่แค่ฟื้นเมืองเก่า แต่เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างเศรษฐกิจใหม่ที่อิงรากวัฒนธรรม ต่อยอดสิ่งเดิมๆ ให้มีบทบาทร่วมสมัย พลังใหม่นี้จะสื่อสาร สร้างงาน และเชื่อมใจผู้คนได้จริง เราขอเชิญชวนทุกภาคส่วนมาร่วมกันต่อยอด Creative Cultural District ของตรอกก๊วนเมืองเก่าชลบุรี ให้เติบโตจากรากลึก และงอกงามอย่างยั่งยืน ไปด้วยกัน